วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ Lampang นะคะ วันนี้รถ มาสด้า2 นะคะ Sky Active นะคะ ปี 2015 เนาะ
ใช่
เขามาเปลี่ยนจอนะคะ ก็เป็นจอ Android อยู่ด้านบนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเก่านะคะ อันนั้นเป็นจอ Android นี่เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ ก็ตัวนี้ก็สามารถ control พวงมาลัยอะไรได้นะคะ มันมีแผนที่ให้ด้วยนะคะ เป็น Google Map นะคะ แล้วก็จอ Android ก็เป็นแอป มันก็สามารถโหลดแอปอะไรเพิ่มมาได้นะคะ ตัวนี้เครื่อง 464 ค่ะ ก็เร็วพอสมควรอยู่แล้วนะคะ ลองกด YouTube ให้ดูหน่อยค่ะ เปิดแอป กดตรงกลางนะคะ มันก็จะมีแอปอยู่นะคะ เราก็สามารถเปิดได้เลยนะคะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าท่านใด ตัวนี้ก็ control พวงมาลัยได้เร่งได้นะคะ กล้องถอยแล้วค่ะ กล้องถอย เหยียบเบรกค่ะ เหยียบเบรก เหยียบเบรกแล้วก็เข้าถอยนะคะ ก็จะขึ้นภาพให้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็มีเส้นให้ด้วยนะคะ เข้า พอเราเข้าเกียร์ ปกติก็จะตัดมาให้ที่ภาพนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็ตัวนี้ถ้าจะ เราขับรถอยู่แล้วเราไม่สามารถที่จะกด search หาได้ลองใช้เสียงได้นะคะ ตัวนี้ใช้เสียงในการค้นหาได้ ก็กดตรงไมโครโฟนนะคะ แล้วก็พูดเลยนะคะ เอาเพลงของใครดีคะ มีตัว โอ้ย กดใหม่ค่ะ มัวแต่เล่น <laughs> ฟังธรรมะ เปิดธรรมะได้ด้วยนะคะ แล้วก็กดไปค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องเข้าถึงพุทธศาสนาได้เลยนะคะ ได้ง่ายขึ้นนะคะ สนใจ ติดจอ Android นะคะ หรือว่าเครื่องเสียงตัวไหนก็แล้วแต่รุ่นไหนก็แล้วแต่สามารถแจ้งที่แหม่มสติ๊กเกอร์ได้เลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ
จงเตือนจิตของตนเองไว้เสมอ อย่าไปดูอารมณ์ของใคร